ฮิปโปโอ้ตัวบักไงพี่น้อง
เห็นไหมฉันบอกให้เอา
เหงื่อมันบ่สงสัยเหงื่อมันเด่นเนาะ
บอกให้เอารถมาก็ไม่เอามา
ฮะเหงื่อเด่นใช่ไหม
อะไรมันไปเล่นน้ำลงขึ้นมา
ตี คุณทุน
นี่ไงน้ำ
ก็ยังสิรับอยู่ทุน
เออตัวนั้นมันง่วงนอนมันจะหลับ
พี่เด้ตัวหนึ่งพี่น้อง
ไปเล่นน้ำ
อู้ เอาแขวบื้อกันวะ ก็ยังตัดออก ตัวนั้นแขวแหลมปิดเลย
มันโดนตัดออก ไอ้ตัวนั้นมันง่วงนอน ดูนี่มันจะกินมันก็ไม่กิน
เอ้าหูดังก็จะมีหลายหูแท้
ไอ้ฮิปโปมันตัวใหญ่เขาก็เลย
บ่หูมันสองดัง
ฮิปโปมันตัวใหญ่เขาก็เลยใช้ไอ้นี่เป็นรั้วเอาใช้ เสาปูนเป็นรั้ว
เอาอ๋อตัวนั้นเขากั้นไว้ตัวนั้นเฮ้ย แช่น้ำอยู่ คนละเขตกัน
นี่เขาทำไว้เขตใครเขตมันโอ๊ย
เอานก นกฟ้าเฮ้ย
ไม่ใช่นั่นเขาเรียกไอ้นกยูง
นกฟ้าตัว ไก่ฟ้า โอ้เย็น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  ทะลุได้บ่นี่สอดไปคุณบ่ เออพอดีถ้าสอดทะลุออกคุณ แหละครับ ห้ามให้อาหารสัตว์นะจ๊ะ คำละ เขียวย่างเขียวย่าง เขียวเดินเขียวเลียน
ว่าจะขอนั่งก่อน
โอ้ย
เขาอุตส่าห์ทำที่นั่งให้นั่งพักเหนื่อย
คุณอ้อมไปเบิ่งคุณเดี๋ยวจะบ่ทัน